มุมผ้าไหมสวยๆจ้านี่เลยค่ะนี่ลายดอกแก้วนะคะ ลายโคมไฟจ้า ลายเกสรค่ะนี่เลยค่ะรวมไปถึงนะคะนี่เลยผ้าตัดชุดลายโคมไฟนะคะมีหลากหลายเฉดสีมากๆเลยเนาะสีเขียวสีชมพูบานเย็นนะคะสีฟ้าน้ำทะเลสีแดงค่ะสีส้มอิฐนะคะสีน้ำเงินนะคะสีม่วงจากสีเหลืองนะคะแล้วก็สีน้ำตาลนะเป็นสีน้ำตาลนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟอันนี้ชุดละ 1,490 บาทชุดละ 1,490 บาทนะคะถ้าผ้าไหมแบบผืนแบบนี้นะคะราคาผืนละ 1,000 บาทราคาผืนละ 1,000 บาทลายดอกแก้วนะคะอันนี้ลายเกสรนะคะก็จะมีสีแดงนะลายเกสรจะมีสีแดงเนาะคุณลูกค้าดูนะคะสีแดงสีม่วงนะสีชมพูบานเย็นสีน้ำเงินสีน้ำตาลสีชมพูกลีบบัวนะคะสีชมพูกะปินะคะรวมไปถึงนะคะสีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้าอมเขียวนะคะคุณลูกค้านะนี่ค่ะผ้าไหมนะคะอันนี้ลายโคมไฟลายโคมไฟสวยๆนะคะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสวยๆอันนี้ทอเครื่องสีตะกอนะคะสีน้ำตาลนะคะสีเหลืองทองสีส้มอิฐสีม่วงนะคะสีแดงนะคะสีเขียวสีน้ำเงินรวมไปถึงนี่เลยค่ะสีชมพูบานเย็นนะคะ ลายดอกแก้วนะคะตอนนี้ค่ะสีม่วงนะตอนนี้กำลังมาส่งนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเพิ่มเติมให้นะ สีเหลืองจ้ะ สีฟ้าน้ำทะเลสีเขียวแล้วก็รวมไปถึงสีน้ำเงินนะคะนี่ก็เป็นสต็อกเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสบายผ้าไหมนะคะตอนนี้นะคะนุ่มทำเป็นสีชมพูบานเย็นนะแต่ถ้าคุณลูกค้าสามารถสั่งได้นะจ๊ะพี่จ๋าอยากได้ลายไหนอะไรยังไงแจ้งเข้ามาได้เลยสำหรับผ้าไหมนะคะคุณลูกค้าค่ะสบายผ้าไหมราคาชิ้นละ490 บาทนะแต่ถ้าเป็นสบายผ้าฝ้ายนะคะผืนนี้นะคะรุ่นนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าต้องดูก่อนนะคะว่าเป็นผ้านะคะผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าไหมเนาะคุณลูกค้าคะรุ่นนี้นะคะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาสีเหลืองทองอันนี้จะเป็นลายเดิมนะคะก็จะเป็นสีแดงเนาะสำหรับผืนนี้จะเป็นลายแพรวาลายใหม่นะคะคุณลูกค้าขาสีแดงส้มเนาะนี่เลยอันนี้สีน้ำเงินค่ะสีฟ้าราชินีสีฟ้าน้ำทะเลสีเทามีสีดำมีแล้วก็รวมไปถึงสีชมพูบานเย็นก็มีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าต้องดูก่อนนะว่าเป็นผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายนะคะถ้าลายแพรวานุ่มขอแจ้งก่อนเลยว่ามีแต่ผ้าฝ้ายมีแต่ผ้าฝ้ายหมักโคนราคาผืนละ390 บาทนะคะคุณลูกค้านะให้ดูให้ชมตามนี้นะคะให้ดูให้ชมตามนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะมุมนี้สวยๆเลย <laughs> มุมนี้สวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะชื่นชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ0890416008 0890416008 รวมไปถึงนี่เลยผ้าไหมสีพื้นเห็นไหมสวยเป๊ะปังอลังการมากนะคะผืนนี้400ผืนละ490 บาท ผืนละ 490 บาท สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้บริการจัดส่งฟรีทั่วไทย พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะจัดส่งสินค้าทุกวันด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คุณลูกค้านะ